นอนไม่หลับเหรอ อืม ข้างบ้านทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ ช่วงนี้เธอเครียดหรือเปล่า อืม งานเข้ามาเยอะพอดี อยากเล่าให้ฟังไหม ไม่อยากหรอ ท่าทางจะเหนื่อยจริงๆนะ งั้นเราอ่านหนังสือให้ฟังเอาไหม เธอชอบฟังเราอ่านหนังสือนี่นา เดี๋ยวหยิบมาก่อน เราสุ่มหยิบมาเล่มหนึ่ง แล้วก็จะลองสุ่มอ่านดูสักบทหนึ่งว่าเธอชอบหน้าไหน อันนี้ไม่ใช่นิยายเหมือนครั้งก่อนๆ แต่ว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์ของนักเขียนคนหนึ่ง ชื่อเรื่อง Big Magic ของ Elizabeth Gilbert อืม บทไหนดีนะ โอเค อันนี้แล้วกันนะ The Road Trip. Here's how I've learned to deal with my fear. I made a decision a long time ago that if I want creativity in my life, and I do, then I will have to make space for fear too. Plenty of space. ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเราอยากใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งสร้างสรรค์เนี่ยไม่จำเป็นว่าเธอจะต้องเป็นจิตรกร หรือว่าเป็นนักเขียน หรือว่าเป็นช่างปั้นเสมอไป การแก้ปัญหาในการทำงานก็เป็นความคิดสร้างสรรค์อย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเราอยากมีความคิดสร้างสรรค์ เราก็ต้องเหมือนเว้นที่ว่างให้ความกลัวได้อยู่ตรงนั้นด้วย I decided that I would need to build an expansive enough interior life that my fear and my creativity could peacefully coexist, since it appeared that they would always be together. เพราะว่าเขาบอกว่าความกลัวเนี่ยมักจะมากับความคิดสร้างสรรค์เสมอเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้ หรือเรียกว่าตัดกันไม่ขาดจะดีกว่า In fact, it seems to me that my fear and my creativity are basically conjoined twins. ใช่ เพราะเขาบอกว่าอันนี้มันเหมือนฝาแฝดกันเลย As evidenced by the fact that creativity cannot take a single step forward without fear marching right alongside it. Fear and creativity shared a womb. They were born at the same time and they still share some white, some vital organs. ก็คือความกลัวกับความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมาจากกำเนิดมาจากที่ที่เดียวกัน เกิดมาพร้อมกันเลย This is why we have to be careful of how we handle our fear, because I've noticed that when people try to kill off their fear, they often end up inadvertently murdering their creativity in the process. เขาบอกว่าเราต้องรับมือกับความกลัวด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาเขาพยายามจะกำจัดความกลัว เขาก็จะกำจัดความคิดสร้างสรรค์ออกไปด้วย So I don't try to kill off my fear. I don't go to war against it. Instead, I make all that space for it. Heaps of space. Every single day I'm making space for fear right this moment. ทุกวันเลยเขาเลือกที่จะไม่ต่อสู้กับความกลัว แต่ว่าเขาเลือกที่จะเหมือนเว้นที่ว่างในชีวิตให้กับความกลัวแทน I allow my fear to live and breathe and stretch out its legs comfortably. It seems to me that the less I fight my fears, the less it fights back. If I can relax, fear relaxes too. In fact, I cordially invite fear to come along with me everywhere I go. I even have a welcoming speech prepared for fear, which I deliver right before embarking upon any new project or big adventure. เขาบอกว่าเขามีที่ว่างให้ความกลัวเนี่ยนั่งยืดแขนยืดขาได้อย่างเต็มที่ได้อย่างสบายใจ ถ้าเราไม่ต่อสู้กับความกลัว ความกลัวก็จะไม่สู้เรากลับ ถ้าเราไม่สู้กับชีวิต ชีวิตก็จะไม่สู้เรากลับ เป็นลอจิกแบบนี้นะ เขามีเหมือนคำพูดไว้ต้อนรับความกลัวด้วย เดี๋ยวจะลองอ่านให้ฟัง It goes something like this. Dearest Fear, creativity and I are about to go on a road trip together. I understand you'll be joining us because you always do. I acknowledge that you believe you have an important job to do in my life and that you take your job seriously. ก็คือถึงความกลัวที่รัก ความคิดสร้างสรรค์กับฉันกำลังจะออกไปขับรถเล่นกัน เราเข้าใจว่าเธอเนี่ยจะมากับเรา เพราะว่าเธอก็มากับเราเสมอ ฉันรู้ว่าเธอคิดรู้ว่าตัวเองมีหน้าที่ที่สำคัญในชีวิตของฉัน แล้วเธอก็จริงจังกับหน้าที่นั้นมากๆ Apparently, your job is to induce complete panic whenever I'm about to do anything interesting. And may I say you are superb at your job. ก็คือ หน้าที่ของความกลัวเนี่ยก็คือทำให้เราแพนิคตอนที่เราจะเริ่มทำอะไรก็ตามที่น่าสนใจ แล้วความกลัวนี่มันก็เก่งมากเลยด้วย So by all means, keep doing your job if you feel you must. But I will also be doing my job on this road trip. ก็คือเธอทำหน้าที่ของเธอไป ฉันก็จะทำหน้าที่ของฉันเหมือนกัน Which is to work hard and stay focused. ซึ่งหน้าที่ของฉันก็คือการตั้งใจทำงาน การทำงานหนัก แล้วก็การยึดมุ่งมั่นต่อเป้าหมาย And creativity will be doing its job, which is to remain stimulating and inspiring. และความคิดสร้างสรรค์ก็จะมีหน้าที่ของมันก็คือ การทำให้เรากระตือรือร้น แล้วก็ทำให้สิ่งที่เรากำลังทำมันน่าสนใจ There's plenty of room in this vehicle for all of us, so make yourself at home. But understand this. Creativity and I are the only ones who will be making any decisions along the way. ก็คือเขาบอกว่าความกลัวคือถ้าคุณจะมาด้วย มันก็ไม่เป็นไร เรามีพื้นที่ให้คุณนั่งบนรถอยู่แล้ว แต่ว่าคนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญเนี่ย มีแค่ฉันกับความคิดสร้างสรรค์เท่านั้น ความกลัวไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ I recognize and respect that you are a part of this family, and so I will never exclude you from our activities. But still, your suggestions will never be followed. ก็คือฉันรู้แล้วก็เคารพว่าเธอน่ะความกลัวน่ะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเรา แต่ว่าเราก็จะไม่ทำตามความคิดเห็นของมันอยู่ดี You are allowed to have a seat and you are allowed to have a voice, but you are not allowed to have a vote. ก็คือไม่ให้ความกลัวเนี่ยออกความเห็นไม่ให้ออกเสียงออกอะไรทั้งนั้น You are not allowed to touch the road maps. You're not allowed to suggest detours. You're not allowed to fiddle with fiddle with the temperature. Dude, you're not even allowed to touch the radio. But above all else, my dear old familiar friend, you are absolutely forbidden to drive. ก็คือเขาบอกว่าฟังนะความกลัว ห้ามเธอแตะแผนที่ ห้ามบอกว่าเราควรจะเลี้ยวไปทางไหน ห้ามปรับอุณหภูมิแอร์ ห้ามแตะวิทยุ แล้วก็ห้ามขับรถด้วย Then we head off together, me and creativity and fear, side by side forever, advancing once more into the terrifying but marvelous terrain of unknown outcome. เมื่อเราตกลงกันแล้วกับความกลัว ตัวเราแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความกลัวเนี่ยก็จะนั่งไปด้วยกันตลอดทาง สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น แล้วก็สู่ความไม่แน่นอนของผลลัพธ์ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้างฮัลโหล หลับแล้ว ฝันดีนะ